ไปครับทุกคนครับ ของกินร้านค้าเยอะมากครับทุกคน เยอะแยะเลยครับ
หนิงมันทายถูกอ่ะ
ของกินเพียบเลยครับทุกคน อันนี้มันมีลิเกนะครับ คนก็จะมาดูลิเกกัน น้องปิงปิง ของเล่นเยอะมาก ของเล่นครับ น้องปิงไม่สนใจนะครับ สนใจอะไรไม่รู้ เดินดิ่งเลย อะไรนะ น้องปิง มีสไลเดอร์ด้วยหนูเล่นหรือยัง
เล่นแล้ว
เล่นแล้วเหรอ
เล่นอีกได้
อะไรนะ
30
หนูจะทำอะไรระบายสี ไหนเอาไหน ไปดูกันดีกว่าไหม
ไปดูแล้วเราไปกับหมอลำ
นี่ครับทุกคนครับ เขาระบายสีเต็มเลยครับ น้องปิงระบายไหน มีแบบปูนปั้นด้วยเนี่ย มีแบบภาพด้วยนะ เอาแบบภาพเลยนะ
นี่เหรอ
เอาตัวนี้นะ
คะ
เอาตัวนี้ใช่ไหม เอาตัวนี้ครับ อันนี้เท่าไหร่ครับ
40 บาทค่ะ
มีที่นั่งไหมล่ะ แล้วสีด้วย
ได้ไหม ได้เลยค่ะ
มีสีกับภาพนะครับสบายเลย
พี่ปิงปิงไหนพี่ปิงปิง
นี่ เจอกันรู้จักเลยครับ นี่มา มีโต๊ะให้นั่งครับทุกคน มีสีกับทิชชู่นะครับ น้ำรู้สึกว่าจะ หนูต้องล้างแปรงให้สะอาดก่อนนะ
โอ้ยแต่ละแปรง
เดี๋ยวพ่อล้างแปรงให้สะอาด
ไม่เป็นไร แต่ละ
เอาระบายเลย
อันไหนนะที่คือสุดก็แล้ว
มาดูกันครับทุกคนครับจะระบายสวยหรือเปล่า
เองเป็นสีน้ำเงินหรือสีอะไร ถ้าเกิดระบายผิดชีวิตเปลี่ยน
ตอนนี้ลิเกก็ยังไม่เรียนเลยนะทุกคน ไม่รู้แบตเตอรี่จะพอหรือเปล่านะครับพอดีไม่ได้ชาร์จด้วย นี่ก็จะมี เขามายิงปืนด้วยนะ ร้านค้าเยอะเลยครับ ของกินนะครับของกินของเล่นของ ปลาโป่งนะครับ ยาวถึงโน่นนะครับแล้วก็ ไปฝั่งนู้นครับทุกคน และน้องปิงปิงก็ระบายสีไปเรื่อยๆ กางเกงสีฟ้าเหรอหรือสีน้ำเงิน
ใช่
แต่พ่ออยากกินปลาหมึกย่าง
ไปซื้อก่อนเลยก็ได้
หนูระบายรอได้ไหม ทุกคนนะครับเดี๋ยวถ้า น้องปิงปิงระบายเสร็จเดี๋ยวเอามาให้ชมอีกทีนะครับ พอดีเดี๋ยวคุณพ่อเก็บแบตเตอรี่ไว้ ไลฟ์สดชมลิเกด้วยนะครับเดี๋ยวแบตเตอรี่หมดก่อน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องปิงปิงและคุณพ่อด้วยนะครับ คลิปนี้ลาไปก่อนครับผมบ๊ายบาย